Cyber Sexual Harassment ลวนลามออนไลน์ ภัยคุกคามทางเพศ กระทบชีวิตจริง การคุกคามทางเพศ ในโลกออนไลน์ ภัยเงียบที่แฝงตัวอยู่ในโลกไซเบอร์ การกลั่นแกล้งทางเพศ เช่นการล้อเลียนร่างกาย การล้อเลียนเพศสภาพ เปิดเผยเพศสภาพของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต การปลอมตัวแล้วส่งเนื้อหาทางเพศเพื่อทำลายชื่อเสียง ปล่อยข่าวลือข่าวปลอมเรื่องเพศของเหยื่อ การข่มขู่ทางเพศ เช่น กดดันให้ส่งภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศของเหยื่อ ข่มขู่ว่าจะล่วงละเมิดทางเพศ แบล็กเมล และกระตุ้นให้คนอื่นล่วงละเมิดทางเพศอีกคน การลวนลามทางเพศ เช่น คอมเมนต์ลวนลามทางเพศบนโลกโซเชียล เล่นโจ๊กเรื่องเพศ เสนอหรือขอทำกิจกรรมทางเพศกับบุคคลอื่นในโลกออนไลน์ และตัดต่อภาพของคนอื่นให้ดูยั่วยวนทางเพศ การอนาจารแก้แค้นหรือ revenge porn เช่น การบันทึกภาพเพศสัมพันธ์ที่ไม่เต็มใจ การถ่ายหรือส่งต่อคลิปหรือภาพทางเพศของเหยื่อโดยไม่ได้รับความยินยอม เราควรเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันดูแลตนเองแต่งกายให้เหมาะสมพฤติกรรมวาจาท่าทางที่เหมาะสมเพื่อให้ตัวเราเองไม่ไปอยู่ในจุดเสี่ยงที่จะถูกลวนลามทางเพศ